สวัสดีครับ รอบนี้เดี๋ยว ไปเขาหนองครับผม นี่ครับ อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น ที่เดียวกับสันเย็นนะครับผม แต่ว่าวันนี้สันเย็นนะมีคนมีคนมานอนเยอะครับเลยต้องไป ไปเขาหนองแทนครับผมมีคนมานอนสองชุดแล้ว
แต่ว่าให้เด็กๆมั่งเด็กๆมันได้ด้วยเด็กๆเหมือนเราเรา
นี่ครับหัวหน้าครับ
เดิน
หัวหน้าหน่วย
เรียวไปว่าทำ
มาเตรียมของนี้ได้ครับผม ห้องน้ำมี
โบราณแม่เลย
วันนี้วันนี้แคมป์แรกเรานอนตรงไหนครับพี่
ไม่รู้
คิดว่าน่าเป็นชั้นสิบหกครับผม
ชั้นสิบหกใช่ไหมครับเดินประมาณ
อ่า
สิบหกมันเป็นเป็นอะไรก็เรียกว่าหนานน้ำฟุ้งหนานน้ำ
เดินประมาณกี่นาทีครับพี่
ก็เดินเดินไปเรื่อยๆผมว่าประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ
สองชั่วโมง
ครับ
ก็เริ่มทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเริ่มจากจุดนี้เลยครับ
อื ม
จุดขึ้นน้ำตกชั้นสิบสาม
ชั้นสิบหกแล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ล่ะครับผม
พรุ่งนี้ก็เตรียมเสบียงขึ้นไป นอนบน
ยอด
นู้จุดสูงสุดของสุราษฎร์เลย
แล้วก็แต่
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ
เราเอาไอ้ของที่ ใช้วันไว้ตรงที่เดิมนี้ใช่ไหมครับหรือว่าหรือต้องขนทั้งหมด
ครับ ของไม่เอาก็ขนไปบางบางชุดอ่าไปเฉพาะมื้อที่เราเอ่อเครื่องนอนอุปกรณ์นอนกับอาหารมื้อช่วงตอน
บางอย่าง ชุดนอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ แล้วก็กลับลงมาแคมป์เดิม
อาอาจอาจจะลง
กลับหน้ากลับทางเดิมครับ
ครับ
กลับทางเดิมแล้วก็ไปไปนอน
สัมภาระเราจะทิ้งไว้ที่ตรงแคมป์ที่พักอาจจะพักสองคืนเนี้ย
ชั้นสิบหก
ครับ
เออ
สามคืนเราไปสามคืน
ใช่ใช่สามคืน
ได้คืนนะครับพี่นอนไหน
คืนสาม คืนสามอาอาจจะนอนชั้นยี่สิบสิบเก้าเห็นพี่ดำว่านะ
ตอนนั้นเหรอ
ครับ
ก็ก็ได้อยู่เออ
ทางใหม่ก็บอกทางใหม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำตามวิธีนะอ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าคือเรา เราอยากจะ คือให้ทีมงานอยู่ที่น้ำตกใช่ไหมพี่
เออเออเออ
พี่ดำก็ได้
ชั้นชั้นยี่สิบเก้าหมายความว่าต้องขึ้นจากยอดไปอีกครับหรือว่าเดินลงมาแต่แยกไปคนละทาง
ลงมาพี่ลงมาลงมา
ลงมาแล้วแยกไปคนละทาง
ครับ
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแยกคนละทาง
ครับ
ถ้างั้นเราก็ต้องขนของขึ้นไปชั้นบนสุดดิถ้างั้นถูกไหมพี่
ใช่ใช่
น่าจะทิ้งไว้บางส่วน
ใช่
แล้วก็กลับมาเอา
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกันนะ
บางบางบางส่วนเราหวังแยกพี่
เออ
เรากลับมาชั้นสิบหกก่อนแล้วค่อยขึ้นไปชั้นยี่สิบเก้าเงี้ยเหรอพี่
ใช่
ใช่ครับขึ้นมาผมไม่ไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนใหม่ทีนี่เออ
อ๋อ
ใช่ใช่
แบบเพื่อเดี๋ยวนะ
นู่นไงพี่ดำมาแล้ว
เออ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ปักธรรมมันอยู่ที่เก่า
พี่ดำพี่ดำพี่ดำบอกว่าผมคนเดียวกินหนักทุกคนพี่รู้ครับ
เออ
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวว่ากันครับผมว่ากันครับผมเดี๋ยวว่ากันใหม่ หุงข้าวอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ข้าวครับผม เมนูวันนี้ ผัดกะเพราไก่ครับ เก้าโมงครึ่งครับผมท่าทางเมื่อกี้ดูมาแล้ว กินข้าวพี่
เอาเลยครับขอบคุณมากครับเอาเลยครับเอาเลยเยอะเยอะ
พี่ดำพี่ดำตกลงไปนอนแคมป์ไหนพี่
เดี๋ยวก็จะผมจะใต้ครับ
สิบหกแล้วก็พรุ่งนี้นอนแคมป์ไหนครับ
หนานน้ำพุ่ง หนานน้ำ
ขึ้นยอดแล้วเราของไว้หรือว่าเราของขึ้นไปด้วย แล้วกลับไปนอนแคมป์ไหนพี่อีกคืนหนึ่ง
จะมานอนแคมป์ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วแล้วลงทางเดิมไหมพี่หรือไปทางไหน อ๋อแล้วกลับมาทางนี้เหมือนเดิมครับพี่ขอบคุณมากครับผมพี่ดำครับสวัสดีครับ พี่ดำครับแล้วสันเย็นนี่คือมันแตกต่างกันยังไงครับพี่
สันเย็น ลักษณะการเดินสันเย็นจะเดินง่ายกว่าครับผมเส้นทางจะไม่ค่อยลาดชัน
สันเย็นชันกว่า
ของของชันกว่าครับ
อ๋อเหรอเหรอ โอ้ชื่นใจจังเลยคำตอบพี่
สันเย็นเส้นทางค่อนข้างจะไกลนิดนึงแต่ว่าเดิน
อ๋อแต่ไปทางเดียวกันนะพี่หรือแยกไปเลย
คนละทางครับ
ไม่เกี่ยวกับชั้นสิบหกนั้นเลยใช่ไหม
สันเย็นจะอยู่ทางอำเภอเวียงสา
แต่ก็ขึ้นทางนี้แหละ
คนละทางครับ
อ๋อไปไปที่อื่นเลยใช่ไหมพี่
ต่างคนละอำเภอเลยครับ
คนละอำเภอเลยแต่ว่าอุทยานเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ได้ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ สิบโมงยี่สิบห้าครับเริ่มออกเดินครับผม ไปชั้นสิบหกครับ ริมไผ่วังเตยหนานเตยริมริมไซริมไซน้อยวังเย็นวังต้นพึ่งตาดฟ้าชั้นแปดครับ หนึ่งพันสองร้อยสิบเมตร ชั้นหนึ่งครับ น่าจะอันนั้น ใช่แล้วครับนู่นนะนู่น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  ชั้นสองครับ <coughs> โอ้น้ำลึกครับ ก่อนถึงชั้นสามมีห้องน้ำนะครับ ชั้นสามครับ ชั้นสามครับใกล้ๆครับ ชั้นสี่ถึงชั้นแปด ห้ามขึ้นครับต้องมีเจ้าหน้าที่นำนะครับผม
ตอนนี้แค่ที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อดีนะ ไม่เสิร์ฟเกย์อะ
นี่ชั้นสี่ครับผมด้านหน้า ด้านหน้าตกชั้นที่สี่
ชั้นสี่ครับผม ตอนนี้เดินมาประมาณอีกห้าสิบนาทีครับ ใครอ่ะ พี่หวานแปลงร่างเหรอ <laughs> นิดหน่อย ทางไปน้ำตกชั้นแปดครับทางนี้ครับ ชั้นแปดครับสูงครับ อลังการมาก บ่ายสองครึ่งครับแล้วกับว่าเดินสี่ชั่วโมงครับผมใช่ไหม สิบสิบเอ็ดสิบสองหนึ่งสองครับผมสี่ชั่วโมงครับผม นี่ครับถึงแล้วครับผมแคมป์อันนี้ชั้น ชั้นที่สิบหกครับผมโอ้มีทะเลหมอกแล้วครับแต่ไกลๆ ไม่เรียกทะเลหมอกครับเรียกว่าหมอกฟุ้ง นี่ครับมีวันนี้มีสมาชิกใหม่ครับสวัสดีครับพี่แตงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดีพี่แตง
สบาย
ชิวๆครับชิวๆครับ เสียงไม่ค่อยสบาย นี่ครับแคมป์ครับผม นี่ครับอาแช่แช่อากุชิอากุชิครับ สวยครับ เดี๋ยวพาไปดูแคมป์ก่อน เป็นอย่างไร ปุ๊บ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  โอ้ตรงนี้มีน้ำตกครับน้ำตกสวยครับ อันนี้อันนี้ชั้นสิบหกเหรอครับพี่ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ โอ้เดี๋ยวปิดก่อนครับสายจะนาน แคมป์กลางตรงนี้ครับผม เดี๋ยวพาไปดูพาไปดูน้ำตกครับสวยครับ ชั้นสิบหกครับ สวยครับสวยครับ
เดินไปกี่ชั่วโมงครับ
เดินสี่ชั่วโมงครับผมวันนี้
โอเคครับ
นิดหน่อยพักไว้เยอะครับ
พักไปเยอะนะ
วันวันนี้ไม่ได้กินข้าวนะครับผมวันนี้ หมายถึงก็หมายหมายถึงมื้อเที่ยงนะครับ สวยครับสวยครับ คุ้มค่าครับ ไอ้ตัวอะไรโดดอะไรแกกบเหรอ ฮะ สวยครับสวยครับ โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับผม
สวยครับแต่ไม่มาอีกแล้วครับ
มันมันมีมันมีอีกอันนึงครับผมสันสันเย็นครับอีกที่หนึ่งแล้วก็สันเครื่องบินตกครับอีกสองที่นะครับผม
ที่ไหนที่เนี่ยนะ
ที่นี่แหละมีสองจุดไฮไลท์นะครับ
ที่เราจะไปอะนะ
ไม่ไม่คนละที่กันเลยครับผม
อ๋อคนที่กันเลย
พูดง่ายๆว่าถ้าจะมาก็ต้องอีกอีกอีกรอบเลย
อีกรอบนึงไม่น่าจะมาแล้วแหละ
ใช่ ตึกโป๊ะ อันนี้ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับไม่ไม่สามารถบังคับใครได้ครับผม โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันครับผม โอ้ยพี่ก็ตัดไม้อย่างสวยเลยนะครับผม
อืมครับ
อย่างดีแล้วครับสุดยอดเลยครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
<laughs>
สุดยอดเลยครับพี่ เช้าวันที่สองครับ อันนี้ด้านล่างน้ำตกชั้นสิบหกครับผม อันนี้อันนี้สงสัยชั้นสิบห้า ประมาณประมาณนี้ครับ กี่โมงแล้วครับ <laughs> เอานาฬิกาไว้ไหนแล้วเนี่ย แต่ไม่มีตรงนั้นหรอก ที่แคมป์ไม่มีรู้สึกอยู่ในกระเป๋าแหละ
หาก่อนนะ
สิบเอ็ดโมงครับผมเริ่มออกเดินครับ ต้องต้องตักน้ำไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีน้ำอีกทีนู่นเลยที่ระดับความสูงเก้าร้อย เก้าร้อยแล้วก็ไปแคมป์เลยครับถึงจะมีน้ำ แต่จะนานครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันเอาอะไร อ๋อคิดว่าลืมอะไร โอ้ขึ้นก็ชันเลยครับผมดูครับเนี่ย ยิ้ว
กำลังใจเริ่มมีนอนเจ้าเรา
ว่า
เดินตัว
เอานี่แปดร้อยห้าสิบแล้วนี่
ใช่
แม่ก็ไปนอนก้าวรถก่อนก็ได้
ได้ยินเพราะว่าตัวเปล่าเนี่ยยังดีใจเลยอะ
เก้าร้อยอยู่นี่ดิ
เรื่อยๆเออ
พี่ลุยเก้าร้อยไกลไหมไกลไหม ชั่วโมง
นี่นี่แต่ได้หกร้อยเลยไหม
หกร้อย
เออหกร้อยถึง
เอลเอลเท่าไหร่แล้วเอล
สามร้อยไปเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดินเดินอย่าแคบอ่ะ
เอลอีกสามร้อยเมตรถึงเอล
ฮะ
ป่านองไปด้วยป่า
หกร้อยแปดสิบเหรอ
เหนื่อยกับผัก
หกร้อยเก้าสิบสาม
สามคน
ตีว่าเจ็ดร้อยอีกสองร้อยเมตร
แต่
ยายเตี้ยสุด
แต่ว่าพอพรุ่งนี้เช้าก็เตรียม
อีกสองร้อยเมตร
เออ
หกสองสอง
ความสูง
อ่า
วันนี้วันนี้วันนี้นอนที่ความสูงอะไรเก้าร้อยเหรอ
เก้าร้อย
เก้าร้อย
อ๋อใกล้ๆถึงแล้วนี่
แล้วพรุ่งนี้เดินตัวเปล่าไปยอดใช่ไหม
อีกสองร้อย
ฟ้าเปิด
พรุ่งนี้เดินไปถึงยอดเหรอ
อีกสองร้อยนิด
สมมติท้องฟ้าเปิดนะเราจะเห็นทะเลอ่าวไทยด้วย
ดีงั้น เราก็นอนเก้าร้อยสองคืนไปเลยไม่ต้องย้ายแคมป์
เอออ่าวไทยฝั่ง กันก็ได้
เอาแล้ววันกลับล่ะ
ๆแล้วกลับ
ก็ดิ่งที่
วันเก็บ
ไกลดิ
เก้าร้อยลงมานี่
มันกลับใจ
อ้าววันกลับ
มากาโซที่นี่อ่ะ
กลับเส้นเดิมนี่เหรอ
แค่เส้นเดินแต่ไม่นอนแคมป์เดิม ไม่นอนแคมป์อื่น
ไปนอนเหมือนจะอ่าชั้นยี่สิบสองมั้ง
ไป
ชั้นสามอ่ะ
ไปหา
อย่าว่าแต่ขอเรานู่นดำก็
เออหนูว่านี่คือถึงที่สามที่สามนี่
เออเออใช่ไหม
เข้าไปขาเนี่ย
เข้าไปขาใช่ไหม
ด้วยมีไม้ดีดอก
ไม่แปลกหรอกไม่แปลก
หมายน้อง
อะไรอะ
แค่นั้นแล้วเหมือนสี
อี
อ๋อกินดอกเดียวคนเดียวนะ
เพราะว่าจะไม่เป็นแผลนะนะ
พี่หลุยแล้วพี่หลุยบนยอดนี่กี่ความสูงเท่าไหร่นะครับ
แม่งกัดเลือดมันก็แบบ
ที่ไหนครับ
บนยอดสุดอะไร
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า
กัดเหรอ
เมื่อวานไง
เมื่อก่อนหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าแต่เดี๋ยวนี้มันสี่ห้าขึ้นมา
ไป นี่ของนันอะ
อ๋อ
ในเต็นท์อะคือนอนกินกินอิ่มแล้วอะพอแบบสะบัดผ้าตกมาแบบสองสามตัว
แต่นั้นมันต้องดันขึ้นมา เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันก็ไม่สิบยี่สิบปี
ม้วนเลยนะ
หนึ่งพันห้าร้อย
ที่แล้วสาม
ตุ๊บเลย
สี่สิบห้าใช่ไหมพี่
ครับตอนนี้สี่หนึ่งพันห้าร้อยสี่
จะไปถึงแคมป์เก้าร้อยแล้ว
ไอ้นะ
ห้า
เรานอน
จะไปถึงแคมป์เร็ววันนี้
ฮะ อ๋อใช่ยังงง
กินเร็วสตาร์ทเร็วอีกไอ้เหี้ย
เขาก็นอนเร็วไง
มันก็ยังงง
เออ
เหมือนเมื่อวานอะนอน
ไม่สัก
นอนเก้าร้อยก็แสดงว่าพรุ่งนี้เราต้องเดินอีกหกร้อยขึ้นไปอีก
เฮ้ยกูบอกเลยไม่กินนะ กูเพื่อนกูเคยชวนกินตั้งแต่บ่ายโมงใช่
สองร้อยแต่ตัวเปล่าๆก็ยังพอไหว
โอ้นี่พอไป
ปะบอกเออเนี่ย
ไง
วัดเที่ยวหลังนี่ไปกับเจ้าหน้าที่วันนั้นก็
แดกเลยบ่ายโมง
แต่ก็
พี่ระยะทางเป็นเป็น
ก็ไปเรื่อยใช่ปะ
เออ
กิโลเมตรได้เคยวัดไหมครับพี่
เบียร์ก็นะ
เหล้าเหล้าเดี๋ยวเรากินเหล้ากิน
วัดเคยวัด
ถ้าจากแคมป์นี้ไป
เบียร์ด้วย
จากจากจาก
ถึงยอดเท่าไหร่พี่
แม่งบอกเลยเออมึงเนี่ยกินตั้งแต่บ่ายโมงแบบมันบอกมันร้อนนะเว้ยไปกินไหน
ตรงที่เรา ที่ที่ ไอ้น้ำตกดาดฟ้า
เออ
บ่ายโมง
แคมป์นี้แหละแคมป์เนี้ย
จบกี่โมง
ที่เราเดินตั้งแต่นู่นที่ร้านค้าห้ากิโลกว่านะ
แม่งบอกว่าเออบ่ายโมงจะเลิกเร็วกินเลย ตีหนึ่งยังไม่เลิกเลย
เอาห้ากิโลเองเหรอพี่
เออห้ากิโล
มันก็ไม่ไกลเพราะว่าเมื่อวานเรามา
แดกไอ้ที่อะไรกันก็ไม่รู้เออกิน
อันนี้เรามาสองกิโลแล้วเหลือประมาณสักสามกิโลได้มั้ง
สาม
สามกิโลก็ถึงยอดใช่ไหมพี่
ใช่ถึงยอดเลย
จากแคมป์เนี้ยนะประมาณสามถ้าถ้าจากเก้าร้อยก็ประมาณโลครึ่งอย่างนั้นเองใช่ไหม
ย้ายร้านด้วยสัตว์ร้านปิดย้ายร้านต่อ
ใช่ใช่
อืม
ไม่ใช่เหมือนเขานั้นนะ
วัดเที่ยเลย
โอ้โหนู่นเลย
เออเดี๋ยวต้อง ตอนนั้นมันเท่าไหร่พันกว่านะ
แคมป์แคมป์เก้าร้อยมี น้ำน้ำเยอะไหมทีนี้
เที่ยวนะ
ภูเขานั้น
ของเราก็มีไอ้แต่แต่ฝั่งสันเย็นที่เราไปมัน
เขานั้นอ๋อ
อยู่ฝั่งฝั่งนั้นนั่นแหละ
เอาเลยครับ
เออ อยู่เขานั้นยอดมันอยู่เขานั้น
สันเย็นนะนะ
เอางี้น้ำก็เททิ้งนี่น้ำเยอะไปแล้วเนี่ย
เขตเขตเขานั้น
อ๋อ
อ๋อพี่เอกสันเย็นอยู่เขตเขานั้น
เออ
อืม
แต่มันเที่ยว
ไอยอดสันเย็นก็คือยอดเขานั้นใช่ไหม
เฮ้ย
มันมีหลายยอดด้วยพันสามพันสามพันสี่นะตรงนั้นอยู่ใกล้ๆกัน
ไม่มีวิวอะไปดูใต้
โอ้เดี๋ยวก็ถึงแล้วดิทั้งนั้นอ่ะ
อยู่ตรงนั้นไม่ปวดตรงนี้ปวด
พี่ด้วยเดินไปสักหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
สัตว์ไปดิ หลบไปหลุมนั้นอ่ะที่ได้รีบ
ไอ้ที่ที่แคมป์มันเหรอ
มีคนข้างหน้าเราไหมเนี่ยเดินเลยไปหรือเปล่า
เออ
น่าจะ
ไม่มีเราอยู่แค่นี้พี่
ไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าว่าคือจะ
แข็งเลย
เดินได้ แต่ถ้าเดินไป
ดอไปบอก
ให้น้องเขานำผักไปเรื่อย
แข็งลอยกับเดินโพนเก้า
มาไม่ไม่น้องพี่ดำคอยน้องเลยน้องคอยพี่ดำ
เก้าอี้มานั่งเลย
เฮ้ย เออว่ะพี่ดำยังไม่มานี่ว่ะ
พี่ดำไม่เหมือนเดิมอ่ะพี่พี่ พี่ดำไม่ร่าเริงอ่ะ
พี่ดำ พี่ดำว่าไม่น่ารวมตัวเลยเมื่อคืน
เอาเก้าอี้มานั่งเลยพี่ดำ
เต็มที่เลยโอ้ใจ
โอ้พี่ดำนั่งบนเก้าอี้ด้วย
ไม้แดงครับต้นใหญ่ครับผม หลายบาทเลยนะต้นนี้
เยอะอยู่ เออเอาน้องที่ว่า
อันนี้กินข้าวก่อน
เออขั้นแรกกินข้าวก่อน
ให้ให้อารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยคุยกัน
กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อน
ตรงนี้คือแคมป์เก้าร้อยใช่ไหมพี่
ใช่เนี่ยแคมป์ที่ว่าถ้าปกติถ้าสองคืน
เก้าร้อยสี่เมตรครับ
อ่ามีกับข้าวกองกลางใครจะกิน
น้ำอยู่ข้างล่างครับผมไม่ไกลครับผม
น้ำไม่ไกลประมาณสัก ยี่สิบเมตร
มีมีทางเลือกนะครับใครจะมานอนตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยขึ้นยอดนะครับ
อาบได้
หรือใครจะแบกเป้ขึ้นไปเลยก็แล้วก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับไปนอนบนยอดก็ได้
ไม่ถ้าว่า
บนยอด หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า เมตรครับ
อืมเดี๋ยวมันต้องหนุนมันต้องต้องเราไม่ได้
ก็ตีว่า ประมาณอีกหกร้อยเมตร
นักเลยต้องระวัง นี่คือทางลำลำพุทธลำเนี่ย
น้ำผุดเป็นฮอหรือเป็นเครื่องบินพี่
เอ้ลำหอยใช่ไหม หอยหรือไปที่เรือ
ลำเถียวพวกไปอะไรนะ
เรือเรือชวนห้างกันนะ
ไม่ยัง
ใบพัดก็อย่างนั้นมั้ย
ยังไม่พัดนะ
ใบพัดอย่างนั้นนะ
ยังไม่พัดยังอันยาวอยู่อันแล้วก็พวก
ห้างอ่ะ
เปลืองพวกได้ห้างไม่เห็นเลย
ห้างถึงป่าที่ต้นไม้
ห้างไม่เห็น
คนละลำ
นั่นกุลลำละ
เราคิดไปใช่ไหมคนละลำ
ไปนี่ตรงนี้เลย
ขึ้นเนื้อน้ำพุดไป
เดี๋ยวพออยู่พบงานช้างรบกวนนะ
ไม่รู้ตรงนี้จำไม่ได้แต่ว่าลำลำเนี่ยลำเดียว
ขึ้นทาง ขึ้นทางน้ำพุทธขึ้นทางนี้ขึ้นทางก้อง ไอ้ลุง
ผ่านป่ายางนั้นไปก่อน
ลุงวัดนะ
มันมั้ยผ่านป่ายางไปก่อน
ขึ้นทางก้อง ปัดป่าย่างเออขึ้นทางก้องลุงวัดนะ
ผ่านป่ายางแล้วเดินเดินข้าวป่าเพ่ยเป็นป่าเพ่ยแล้วคิดตรงนั้นทางนี้
ทีหลังมาลงทาง ไอ้ไรอะที่ว่า เขาทำกับน้ำ ไอ้น้ำ
โอ้
ผลิตอาวุธเหรอ
อ่าไอ้ตรงนั้น
พิกัดมีมั้ย ยังจำได้ไหม
เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจดไว้ไหม แต่น่าน่าจะ
เลย เลยปีนี้เราสาวปีไป
มันค่ายเยอะค่าย
กี่คืนพี่กี่คืนพี่ไอเครื่องบินตกเนี่ย
อ่ะกี่คืนเหรอ
สองคืน
สองคืน
ของคืน
อืม
ผมผมมี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เป็นเครื่องบินประเภทไหนพี่ที่ตก
เครื่องบินประเภทไหนที่เขามาทำด้วยนะเครื่องบิน
ฝนเทียมมาเหรอ
ต่อสู้นี่แหละ
อ๋อต่อสู้เนี่ยเหรอ เอส
ครับ
สิบหกอะไรเงี้ยนะ
ไม่ไม่ใช่เป็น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 เครื่องบินแบบใบพัดนะ
ไอ้เครื่องบินรุ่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 นเก่าครับมันจะมีใบพัด
แบบ
อืม
อยู่นะ
แบบใบพัดแบบ แบบไม่ได้แต่ซ่อม
คือมันตกตั้งนานแล้วนั่นแหละสมัยสงครามโลกนั่นมั้ง
ไอ้ลำที่เราคิดไปนี่คือเห็นมีแต่ใบพัดเออ
น่าสมัย เนี่ยสมัยปีสองศูนย์กว่าแหละช่วงคอมมิวนิสต์อะ
อ๋อเหรอ
ผมมาเลย
ใบพัดอย่างมุนมัน
อ๋อ
มันมีฮอด้วยฮอฮอของทหารนะ
ฮอลำเดียวใช่ไหม
มันคนละลำกันมันหลายลำสองสามลำอยู่
ผมผมลบไปเตรียมมาแล้วเลยที่หลัง
มูเหรอ
อืม
ครับ
ฮอนั้นมันมีส่วนท้ายเหลืออยู่พลาด
อืม
เลือแต่พวกไอ้
แต่ตัวตัวเครื่องมันไฟไหม้หมด มันมีสนามบาสสนามอะไร
อ๋อผมลบไปหมดเลย
ของสนามแพทย์
อ๋อของของเนี่ยนะของ
เลือแต่
คอมมิวนิสต์นะพี่
สมัยยุคคอมา
กับไอ้พวก
แถวนี้พี่มาไหน
เนี่ยแต่ใต้เรียนนี่เลย
ไม่ ในโซนนี้ไหมหรือต้องไปอำเภออื่น
อ๋ออีกคนนั้นอยู่ฝั่งนู้นอยู่ด้านนู้น
เขานี่แหละใช่ไหม
ครับอยู่ในใต้ลำเย็นเหมือนกันนะครับ
ที่เนี่ยนะ อืมโอเคครับ
อยู่ไปทางฝั่งด้านอีกด้าน
เดินมาสามชั่วโมงแล้วครับผม ตอนนี้ ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เมตรครับความสูง ขาดอีกห้าร้อย
ถูกไหมว่ามาทางนี้ ไม่ขวาง
นี่ไงทางนี้ไงง่ายๆเนี่ย
ก็เขา
ไม่ทันแล้วขึ้นมาครึ่งแล้วขึ้นไปเลย
ไปเลยไปเลย
นู่นครับยอดครับ วุฒากัด ตอนนี้บ่ายสามครับ หนึ่งสองสามสี่ชั่วโมงแล้วครับเดินมา ประมาณว่าป่าโบราณนะครับผม ห้าโมงครับ ถึงแล้วครับ ประมาณหกชั่วโมงครับผม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าเมตรครับ มีขี้สมเสร็จด้วยครับ สวยครับผม
สองคืนเนาะ เช้าวันที่สามครับผมวันนี้เดินกลับครับผมเอ้ยไม่ใช่เดินไป ตกลงไปนอนชั้นไหนนะพี่
คือ น่าจะประมาณชั้นที่สิบ สิบสอง
สิบสองเนาะ
ครับสิบสอง
ชั้นสิบห้าคือไอ้ลานหินนั่นใช่ไหมพี่
ใช่ลานหินใช่สิบห้า
อ๋อโอเคครับเราเปลี่ยนครับ อันนี้พี่พี่หลุยนะครับหัวหน้าที่นี่นะครับผมสวัสดีครับพี่หลุยครับสวัสดีครับผม
ไม่ใช่หัวหน้าใต้ลมเย็นนะฮะหัวหน้าฝ่ายนั้น
<laughs> ไฟนันทนาการครับ
หัวหน้าฝ่ายนันทนาการครับ
ครับผมแกสนุกครับคุยสนุกครับผม
ครับครับ
ติดต่อแกได้นะครับผมตามเพจตามเบอร์ได้เลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเพจเบอร์อะไรพี่ ติดต่อยังไงครับผมการการติดต่อพี่นันเอ้ยพี่พี่หลุยเนี่ย
อ๋อ เบอร์โทรครับศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าครับพี่
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
หกห้าศูนย์หนึ่งนะครับ
หกห้าศูนย์หนึ่งครับ
ติดต่อยากสักนิดหนึ่ง
<laughs> อยู่ที่อารมณ์ครับถ้าเกิดอารมณ์ดีก็โทรติดอารมณ์ไม่ดีก็โทรไม่ติดครับผม แต่เออก็ฝากบอกครับแก อิสลามนะครับผมใคร ทำกับข้าวก็ต้องเผื่อคนอิสลามด้วยว่า หาวิธีการกันเอาเองครับผมทำยังไง <coughs> โอเคครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปนอนชั้นสิบสองครับผมไป กลับมานอนแคมป์เดิมครับผม ชั้นสิบหกครับ สี่โมงครับผมพอเดินประมาณ ห้าหกชั่วโมงครับเดินเดินพักๆ ชั้นสิบห้าก็คือไอ้ที่เป็นลานหินไอ้ที่ถ่ายเมื่อวันแรกครับผมชั้นคือชั้นสิบห้า ที่เดิมครับชั้นสิบหก ได้ยินแล้วหก เอา เจ็ดโมงครึ่งครับผมออกเดินครับวันนี้เช้าวันที่สี่ครับ อันนี้อันนี้แคมป์ชั้นสิบหกครับ
ตอนนี้รวมกันแต่มันก็ไม่ค่อย
อันนั้นชั้นสิบห้าครับข้างล่าง
พี่กิ๊กทำไมเขาชื่อเขาหนองพี่
ก็
มีบึ้งเหรอหรืออะไร
มันเป็น แหล่งน้ำซับอะครับ พอเหยียบ
ข้างบนใช่ไหม
เหยียบลงไปปุ๊บมันจะ
อืม
มีน้ำซึมขึ้นมา เขาก็เลยเรียกเขาหนอง
อืม โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณพี่กิ๊กครับข้อมูลครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ <laughs> กี่โมงแล้วครับ
ไม่มีนาฬิกาครับ
โอ้ลงมาแค่เท่าไหร่เอง สองชั่วโมงครึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดครึ่งออก เอ้า ลงมาชั่วโมงครึ่งเองเหรอ ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเองครับผมโอเคครับเจอกันใหม่
ขาขึ้นค่ะขึ้นกี่ชั่วโมง
ขึ้นห้าหกชั่วโมงไม่รู้